เสียงอ่านพระธรรมเทศนาของหลวงปู่ผาง โกสโล แห่งวัดภูหินปูน บ้านหินแตก ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เรื่อง ทำไม่จริงเหมือนวิ่งจับเงา หลวงปู่เทศว่า ผู้ที่อยู่ในศาสนา แล้วปฏิบัติเอาศีลเอาธรรม ได้ศีลธรรมแล้ว เป็นธรรมล้วนๆ เป็นของดี เป็นของประเสริฐ เป็นของวิเศษ เป็นของพ้นทุกข์ ปราศจากบาปกรรมทุกโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ พิจารณาแล้ว วินิจฉัยวิจัยแล้ว โอ้ย น่าเสียดาย มีแต่คนโง่ มีกิเลส เอาธรรมไปให้กิเลสเหยียบย่ำ แล้วกิเลสก็พาไปเล่นละคร ลิเก ฟ้อนรำวง ดื่มสุรา นี่ละนี่ละ คนมาอยู่ในธรรม มาบวช สึกออกไปแล้วก็เอาโลกมาใช้ในธรรม คนอยู่โลก มาบวชแล้วก็เอาโลกมาใช้ในธรรม นี่ หัวโล้นนุ่งเหลืองเฉยๆ เรื่องกิน กินเหมือนโยม พูดเหมือนโยม เดินนอนเหมือนโยม กินดิบก็ได้ กินเย็นกินเที่ยงก็ได้ นี่ จับเงินจับทอง ขุดดินฟันไม้ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต กินเหล้ากินฝิ่นกินชา กินยาบ้าได้ นี่แหละ ทุกวันนี้ แต่ไหนแต่ไรมาก็เป็นแบบนี้ คนอยู่บ้านอยู่เรือน ไปบวชเอาศีลเอาธรรมมาใช้ในวัด คนอยู่วัด เอาศีลเอาธรรมมาใช้อยู่บ้าน ก็เป็นบ้านหมดใช่ไหม พระพุทธเจ้าเป็นบรมครู ออกจากบ้านจากพระราชวังการปกครอง มาอยู่วัดแล้ว ตรัสหมดกิเลส เลิกหมด โอนให้โลกหมด เอาศีลเอาธรรมอย่างเดียว ได้ศีลได้ธรรม ตรัสรู้รู้ศีลรู้ธรรม แล้วละได้หมดเลย มีแต่ศีลมีแต่ธรรม สมาธิปัญญาล้วนๆ ประเสริฐในแผ่นดินอันนี้ ไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้า ฟังดู ท่านทำจริงแหละ เราน่ะทำไม่จริง ก็ได้ของไม่จริง เป็นคนขี้โกหกหลอกลวง เป็นผู้ทำลาย ส่วนอีกคนเป็นผู้เชิดชู อีกคนเป็นผู้ทำลาย เอาเลย ปฏิบัติเอาให้ได้ เอาให้ดี เอาให้จริงให้จัง ถ้าทำจริงแล้ว ให้ถือศีล ศีลละเอียด อย่าไปเอาศีลหยาบ ได้ฟังธรรมะแล้ว นั่งหลับตาพิจารณา ตามธรรมะปฏิบัติตามได้แล้ว ละเอียดแล้ว มันได้แล้วนะ ธรรมศีลได้แล้ว ละเอียดแล้ว ยังสมาธิ จิตสงบจิตรวมกับปัญญา สุดท้ายได้นี่แล้ว โอ้ย มันก็หมดเท่านั้นละ ไม่มีแล้วในโลกอันนี้ แล้วใครจะเอาเงินมาจ้าง ได้ยินครูบาอาจารย์ท่านว่า ได้ศีลได้ธรรม ได้สมาธิปัญญาแล้ว ใครจะเอาเงินมาจ้าง ให้หมื่นแสนร้อยล้าน สร้างบ้านให้อีก 7 ชั้น 8 ชั้น แต่งเมียให้อีกงามๆ โอ้ย จ้างก็ไม่เอา แน่ ไม่สึกละท่านว่า ใครอยากจะสึกไปหาทุกข์ ก็มันทุกข์ ถ้าอยู่ในศีลในธรรมมันก็สุขนะสิ เพราะมันเป็นสัปปายะอันดี สงบสงัด ปราศจากคลุกคลีวุ่นวาย เดือดร้อนมั่วสุม มันอยู่ในความสันโดษ ในความปลอดภัย ความสันโดษมักน้อย มันก็เลยเป็นสัปปายะอันประเสริฐ แล้วเป็นโลกหนึ่งต่างหากแล้ว ความจริงเป็นโลกอันเดียวนี่แหละ แต่มันแยกส่วนเฉยๆ เหมือนกับพวกที่เรียนนักธรรมตรีโทเอก มหาสามมหาสี่ อันเดียวกัน แต่มันสมมุติเฉยๆนะ เพราะเรียนแล้วก็ไม่เอาไปใช้ เอาไปเป็นวิชาหากิน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น สอนเป็นวิชาเอาชนะกิเลส เอาชนะบาปกรรม เอาชนะทุกโทษ เอาชนะเวร เอาชนะความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความรัก ความชัง เอาชนะหมด ส่วนตัวเรานะ ของแพ้ เรียนไปเอาแพ้ ไม่ได้เรียนไปเอาชนะ มันเลยเป็นทุกข์ ก็ไม่รู้จักว่าทุกข์ นั่นสิ มันทุกข์อยู่เต็มหัวใจก็ยังไม่รู้อยู่ นี่แหละที่ท่านเรียกว่าคนเขลา ภาษากลาง ส่วนภาษาอีสานว่าคนโง่ นี่แหละ ไปเล่นกับเงา ไปตะครุบเงา อยากจับมัน ก็จับมันไม่ได้แล้ว ทำยังไงก็จับไม่ได้ ถ้าอยากจับเงา ก็ให้มาจับตัวเรานี่ ก็ได้แล้วทีนี้ นักบวชหรือไม่บวชก็ตาม ไปหัดไปฝึก ปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมันเป็น เมื่อมันได้แล้ว มันดีแล้ว ก็มีหวังว่าสมบัติเราเต็มแล้ว เต็มหัวใจนี่ เราไม่จนแล้ว เราจะแบ่งคน ผู้ที่ไม่ทำ ผู้มันไม่มี ผู้ที่มันจน ผู้มันขี้เกียจ มันก็ได้แต่กองทุกข์นี่แหละคนเรา ผู้ที่ฉลาด ผู้ที่ทำจริง ก็ได้ของจริง ถ้าฉลาดแล้วมันดีจริงๆ เอาละ เราจะพอแล้ว